โยจนะปะทังกุลิมาลวันตังอินทรียมปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตวานกาตมุตรังอิวะคัปปินิยาจินจายตุตวจนังจนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินัน ตพุจคังวิพุทธังมหิทธิงพุทเตนะเทระพุจเคนะธมาปยันโตอิโตปเทสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ คาเทติพุทธเคนะสุทัตตาทังพระมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิธานังญาณากันนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนตินาทิเนสรเตมตันติหิตวานะเนกวิวินนิตุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคัมยานโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพปานินังปุเรตวัง ปาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวันตโน เอวังทวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอัคคปตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทะทินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทะทินังปะทะทินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทะทินาปะทะทินานิกัตตวานลพันตัตเท ปะทะทิเน ครับเพื่อเป็นการบูชารอยพระพุทธบาท ให้ครบทั้งสองประการก็คือบูชาด้วยอามิสและปฏิบัติบูชา ต่อไปเชิญทุกท่านสมาทานพระกรรมฐาน อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งองค์พระกรรมฐาน ขอคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จักตั้งสติ กำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้า ที่ลมหายใจออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด ครับต่อไปให้เราทั้งหลายปรับอิริยาบถเป็นการนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ทำความรู้สึก เหมือนเรากำลังพักผ่อนสบายๆ งดเว้นการพูดการคุยลงชั่วขณะ วางเครื่องสักการะไว้ก่อน น้อมจิตกลับเข้ามาสู่ภายในกายของตน หลับตาลงเบาๆ ทำความรู้สึกเหมือนลืมตาขึ้นภายใน น้อมดูไปที่ลมหายใจของตน ในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออก ลมหายใจของเราจะเคลื่อนผ่านโพรงจมูก ภายในโพรงจมูกจะมี เยื่อบุผนังโพรงจมูกที่บาง จะมีความไวต่อการรับสัมผัส จึงเกิดการกระทบกันเกิดขึ้น เราทั้งหลายพึงตั้งใจ ในขณะหายใจเข้าส่งความรู้สึกดูเบาๆ ในขณะ หายใจออกส่งความรู้สึกดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลม หายใจเข้าภาวนาพุทหายใจออก ภาวนาโธ ประคับประคองดูลมหายใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง ถ้าเราทำได้อย่างถูกต้องจิตของเรา จะค่อยๆสงบลงสงบลง ที่สุดจิตของเราจะสงบนิ่ง ต่อจากนี้ไปเชิญเราทั้งหลายตั้งใจเจริญจิตภาวนาโดยพร้อมเพรียงกัน เอาละค่อยๆคลายออกจากสมาธิ แต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งความสงบ น้อมรำลึกนึกถึงกุศลผลบุญที่เราได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่ที่เรามาปฏิบัติงานกันตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบัน หลังจากนั้นพึงตั้งใจน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ทรงมีพระเกษมสำราญอยู่เป็นมิ่งขวัญ ของปวงชนชาวไทยชั่วกาลละนานเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนกุศลผลบุญ อิมินาปุญญกัมเมนะ
อิมินาปุญญกัมเมนะ
ขอเดชะผลบุญ
ขอเดชะผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้น
จนถึงปัจจุบันนี้ ขอบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงพ้นจากทุกข์และมีความสุขเถิด ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูบาอาจารย์ มีหลวงพ่อเขียน หลวงปู่แหยม หลวงปู่เนียน หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อเพชร หลวงพ่ออาบ หลวงพ่อนาง หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อจันทร์ หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อดุก หลวงพ่อตน และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย และขออุทิศส่วนบุญ ไปถึงหลวงพ่อเพชร นายติ่ง นายนำ นายปริม สิงห์ขอนบาท และบุรุษ ผู้มีส่วน ในการสืบสานประเพณี งานนมัสการพระบาท ตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบัน และขออุทิศส่วนบุญ ไปถึงท่านเจ้าพ่อเขาคิชฌกูฏ เจ้าพ่อขุนด่าน พญามือเหล็ก พญามือไฟ เจ้าแม่ลับแล เจ้าพ่อเจ้าแม่ ลานพระเจดีย์ เจ้าพ่อเจ้าแม่ ลานพระศิวลี เจ้าพ่อเจ้าแม่ ลานพระนอน เจ้าพ่อเจ้าแม่ ลานพระเมตตา เจ้าพ่อเจ้าแม่ ลานประตูสวรรค์ ท่านพ่อปู่เจ้าสมิงพราย พ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย องค์พ่อพระเจ้าตากสินมหาราช องค์พระพิฆเนศ พ่อปู่ชีวกะโกมารภัจ ท่านท้าวมหาพรหม ท่านท้าวเวสสุวรรณ องค์พระแม่ธรณี องค์พระแม่กวนอิม เทพพรหมทั้งหลาย ผู้ปกปักรักษา ลานอินด้านบน และเหล่าสรรพสัตว์ น้อยใหญ่ บนเขาคิชฌกูฏนี้ ที่เอ่ยนามก็ดี ไม่เอ่ยนามก็ดี ขอเชิญท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วน กุศลผลบุญ แม้นท่านใดตกทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ และขอให้มีความสุข โดยทั่วกันเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็น ชลาพุชะ ที่เกิดเป็น อัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ขอให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จงมารับกุศลผลบุญ ของข้าพเจ้า ในการครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกันเถิด พุทโธอนันตัง ธัมโมจักกวารัง สังโฆนิพพานัง นะปัจจโยโหตุ ต่อไปนี้ให้เราทั้งหลาย พึงตั้งใจอธิษฐาน ขอพรกัน ในฐานะที่เราขึ้นมาถวายงาน กันด้วยความเหน็ดเหนื่อย ส่วนหนึ่งจิตของเราอันบริสุทธิ์ในการปฏิบัติหน้าที่ถวายงานให้กับพระพุทธศาสนาในนามตัวแทนของ คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรี ขอให้เราทั้งหลายพึงอธิษฐานขอพรกัน เมื่อโยมทั้งหลายขอพรจบลงแล้ว จะได้กราบขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพ่อ พระครูบดินทร์ศาสนการได้เมตตาให้พรญาติโยมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อหลวงพ่อให้พรจบลงแล้วให้ทุกท่านเปล่งคำว่าสาธุขึ้นดังๆสามครั้งโดยพร้อมเพรียงกัน ต่อไปขอเชิญเราทั้งหลายตั้งใจขอพรโดยพร้อมเพรียงกันเถิด